สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือหุ้นของบริษัทเครื่องดื่ม Ichitan Group หรือ ICHI นั่นเองครับ เอาละครับคำถามแรกเลยที่อยากจะชวนคุยกันก็คือ ในช่วงที่ตลาดมันผันผวนแบบนี้เนี่ยกำลังมองหาหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆกันอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่แล้วก็เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Ichitan Group หรือ ICH ก็บริษัทเจ้าของชาเขียวอิชิตัน กับน้ำจับเลียงเย็นๆ ที่เห็นกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับประเด็นแรกทำไมอยู่ๆหุ้นตัวนี้ถึงกลับมาเป็นที่น่าจับตามองกันล่ะ และนี่เลยครับ จุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ ที่ทำให้ ICHI กลับมาอยู่ในสปอตไลท์ของนักลงทุนอีกครั้ง ก็คืออัตราเงินปันผลตอบแทนที่คาดการณ์กันนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ แล้วก็หาได้ค่อนข้างยากเลยในภาวะตลาดแบบนี้ ด้วยตัวเลขระดับนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ไอชิถูกมองว่าหุ้นในกลุ่มที่เรียกว่า Income play นะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือ เป็นหุ้นที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้หวังรวยจากราคาที่วิ่งขึ้นไปแรงๆ แต่เน้นรับเงินปันผลที่สม่ำเสมอเป็นหลักนั่นเองครับ แต่ว่าไม่ได้มีดีแค่เรื่องปันผลอย่างเดียวนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวของกำไรให้เห็นด้วย โดยเฉพาะกำไรปกติในช่วงไตรมาส สาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็เติบโตขึ้น ซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณบวกที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วถ้ามาดูในแง่ของมูลค่าหุ้นล่ะ แพงไปหรือยัง ค่า พี อี ของ ICI ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า เท่า ซึ่งถ้าเราลองเอาไปเทียบกับหุ้นในกลุ่มที่โตเร็วๆ บางตัวนะครับ ที่ พี อี อาจจะพุ่งไปถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ เท่าเนี่ย ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นว่า ICI อ่ายังถือว่ามีราคาที่ไม่แพงจนเกินไปครับ โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องตัวเลขการประเมินมูลค่ากันอีกหน่อยดีกว่า ว่าพวกแบบจำลองต่างๆ เนี่ย เขาให้มูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นตัวนี้ไว้ที่เท่าไหร่กันบ้าง จากข้อมูลในตารางนะครับ จะเห็นเลยว่าเป้าหมายราคาจากนักวิเคราะห์หลาย ๆ ที่เนี่ยให้ไว้สูงกว่าราคาปัจจุบันพอสมควรเลย อย่างของค่าย พี ไอ Securities ก็ให้ไว้แถวๆสิบสามบาทเก้าสิบถึงสิบสี่ บาท ส่วนค่ากลางของตลาดหรือ Consensus เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่บาทเก้าสิบแปด ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นถึง upside หรือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งที่นักวิเคราะห์เขานิยมใช้กันมากเลยครับ นั่นก็คือวิธีคิดลดกระแสเงินสด หรือที่เรียกกันว่า ดี ซี เอฟ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะประเมินมูลค่าจากความสามารถในการสร้างเงินสดในอนาคตของบริษัทเลย และในกรณีพื้นฐานหรือ base case โอ้โห แบบจำลองนี้ให้มูลค่าที่เหมาะสมไว้สูงถึง สิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์เลยทีเดียวครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขจาก ดี ซี เอฟ เนี่ย มันค่อนข้างอ่อนไหวกับสมมุติฐานที่เราใส่เข้าไปมากๆเลย แค่เราเปลี่ยนตัวเลขคาดการณ์การเติบโต หรือว่าอัตราคิดลดไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย เพราะฉะนั้นต้องย้ำตรงนี้เลยว่า มันเป็นแค่แบบจำลองนะครับ ไม่ใช่การการันตี พอเห็นภาพรวมทั้งโอกาสและตัวเลขต่างๆ แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วถ้าสนใจจะลงทุนใน ICHI เนี่ย เราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงดี มาครับ มาดูกลยุทธ์ที่น่าจะเหมาะกับนักลงทุนแต่ละสไตล์กัน หลักๆ เลยนะครับ เราอาจจะแบ่งได้เป็น สอง แนวทางใหญ่ ๆ สำหรับสายแรกคือสายที่เน้นรับปันผลหรือ Income Seeker กลุ่มนี้อาจจะใช้วิธีทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า ดี ซี เอ เพื่อให้ ไอ ที เป็นหนึ่งในหุ้นหลักของพอร์ต ส่วนอีกสายคือสายเก็งกำไรระยะสั้น กลุ่มนี้อาจจะมองหาจังหวะเข้าซื้อในช่วงราคาประมาณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบถึง สิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนนะครับ และสำหรับสาย trading นะครับ นี่คือระดับราคาทางเทคนิคที่ต้องจับตาดูกันเลย แนวต้านหรือจะเรียกว่าเป็นเพดานของราคาก็ได้ค่ะ ด่านแรกจะอยู่แถวแถวสิบสามบาทห้าสิบถึงสิบสี่ บาท ส่วนแนวรับหรือพื้นของราคาเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวสิบสอง บาทถึง สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ซึ่งตัวเลขพวกนี้แหละครับที่นักเทรดมักจะใช้เป็นจุดในการตัดสินใจเข้าออกกัน แน่นอนครับ ว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ เหรียญมีสองด้านครับ เรามาดูกันบ้างว่าอะไรคือความท้าทายหรือความเสี่ยงสำคัญสำคัญของ ICHI ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับที่ต้องพิจารณาก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ด้านครับหนึ่งเลยก็คือปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องฤดูกาลซึ่งมันกระทบกับยอดขายโดยตรงเลย สอง คือ แรงกดดันเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าแพคเกจิ้งค่าขนส่ง พวกนี้กระทบกำไรหมด สาม. การแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มนี่ โอ้โห ดุเดือดมากครับ ต้องใช้งบโปรโมชั่นสูงตลอด และสุดท้ายก็คือความไม่แน่นอนของรายได้จากการส่งออกแล้วก็การรับจ้างผลิต หรือ OEM ครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ เงินปันผลที่สูงระดับ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย พอเอามาชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงต่างๆ ที่เราเพิ่งไล่เรียงกันไป มันคุ้มค่าพอหรือเปล่าคำตอบนี้คงไม่มีใครบอกได้ดีเท่ากับการประเมินของแต่ละคนแล้วล่ะครับ